สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงรอบเย็นๆ แบบนี้กับ NineEntertain ไลฟ์กันแล้วนะคะ ฝนมาแล้วจ้า พร้อมรายงานตัวนะคะ แล้วก็รายงานข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ บอกเลยค่ะว่าวันนี้ครบรสมาก พลาดแล้วจะเสียใจนะจ๊ะวันนี้เราก็มีทั้งเรื่องความรักของเราสามเบนตั้มจิงโจ้นะคะ ที่อยู่ๆพี่เบนก็โพสต์ข้อความกัดใครก็ไม่รู้ แล้วเราก็ต้องขอต้อนรับนักแสดงฮอลลีวูดคนใหม่ของวงการบันเทิงด้วยอย่างไมค์พิรัตน์เขาเคยตั้งความฝันไว้ว่าจะไปถึงฮอลลีวูดตอนนี้ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ว่าที่คุณแม่มาร์กี้ราศีที่คุณหมอเนี่ยเขาเตือนเลยนะ ว่าจะมีความเสี่ยงต่อการช็อกระหว่างคลอด ป็อกภัสรกรเนี่ยก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลสุดๆไปเลยค่ะ
อีกเพียงแค่เดือนกว่าคุณพ่อฮิปฮอปสุดแนวป็อกภัสรกรและภรรยาสาวมาร์กี้ราศีที่กำลังตั้งท้องลูกแฝดชายหญิงอายุครรภ์7 เดือนกว่าก็จะได้เห็นหน้า baby แล้วนะคะ แต่ก็มีสิ่งที่หนุ่มป็อกกังวลไม่น้อยเพราะสาวมาร์กี้ตรวจพบภาวะโลหิตจาง ซึ่งคุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะช็อกระหว่างคลอดค่ะ
ปกติเลือดเขาข้นมากแต่ตอนนี้หมอบอกว่าเลือดจาง หมอบอกว่าเป็นไปได้ที่เด็กสองคนเนี่ยเขาก็จะรับอะไรพวกนี้ของแม่แม่ไปค่อนข้างเยอะแม่ก็เลยอาจจะจางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นก็อัดวิตามินอัดยาที่คุณหมอให้มาถ้าเกิดว่า ไม่ดีขึ้น ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่หมอ happy ก็ต้องให้เลือดละซึ่งมันก็ไม่ดีเนาะ
จริงๆเรากลัวไหมครับเพราะว่าคุณหมอเตือนว่าเกิด ยังต่ำอยู่ตลอดเวลาอาจถึงขั้นช็อกได้เวลาการคลอด
ใช่ใช่ก็ สงสารครับหลายๆอย่างเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดเราทำตามคุณหมอแล้วก็กินวิตามินกินยาที่คุณหมอให้มาทุกอย่างน่าจะออกมาโอเคไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วง
จิตวิญญาณคนเป็นหมอไม่ว่าจะเจออุบัติเหตุที่ไหนก็พร้อมลงไปช่วยเสมอค่ะ คุณหมอหน้าหล่อริทเรืองฤทธิ์ก็เลยได้รับคำชื่นชมอย่างมาก หลังไปช่วยผู้บาดเจ็บบริเวณแยกเอกมัยเหนือ ซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าเป็นหน้าที่ของคุณหมออยู่แล้ว ส่วนบ้านหรู 5 ชั้นย่านทาวน์อินทาวน์ที่ควักกระเป๋า 30 ล้านบาทวางแผนจะเปิดเป็นคลินิกด้วยนั้น ก็กำลังตกแต่งและคาดว่าจะเปิดได้ หลังจากตนเรียนจบแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ริทไปใช้ทุนด้านอายุรศาสตร์ แต่ว่าริทรู้สึกว่าเหมือนงานค่อนข้างหนักแล้วริทก็ทำงานสองอย่างร่วมกันไปด้วย แล้วก็ คือ มันบั่นทอนสุขภาพค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดริทเลือกที่จะทำสองอย่างริทอยากเป็นหมอด้วยริทก็อยากทำงานในวงการบันเทิงด้วยริทต้องเลือกอะไรที่มันแบบสามารถไปด้วยกันได้ริทก็เลยเลือกออกมาเรียนต่อกับอะไรที่มันเบาลง แล้วก็มีวิชาชีพให้ตัวเอง บ้านหลังนั้นที่ซื้อไป ใช่ครับก็คือ มันเป็นโฮมออฟฟิศแล้วก็จะเปิดเป็นคลินิกด้วย
ทำเอาคุณแม่อ้อมพิยดาถึงกับออกปากว่ายังงงๆหลังลูกสาวน้องนาวาวัย6 ขวบ ชอบเล่นหุ่นยนต์ยอดมนุษย์ ชอบเล่นฟันดาบกับเด็กผู้ชาย มากกว่าจะเล่นตุ๊กตาเจ้าหญิงเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นๆ แถมยังชอบนางเอกสวยๆมากกว่าอยู่ใกล้พระเอกหล่อๆด้วย แต่คุณแม่อ้อมก็บอกชัดว่า ตอนนี้ลูกยังเล็กยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ขอแค่เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้วล่ะค่ะ
เจอพี่เบลล่าชอบมากชอบเดินจูงมือเขาหายเข้าไปเลยแล้วบอกว่านาวาพี่หมื่นนะพี่หมื่นไม่เป็นไม่เอาไม่เป็นไรจะอยู่กับพี่เบลล่า ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ <laughs> เขา
แล้วยังแอบกังวลอยู่ไหมคะ
อะไรก็ได้ก็ตลกดีสายฮาเขาก็จะชอบพี่วิวกับพี่เบลล่าตอนนี้เขาจะไม่ค่อยเล่นตุ๊กตาแบบตุ๊กตาที่แบบว่า princess เจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบจะชอบอะไรที่แบบว่า ฟันดาบ อะไรอย่างเงี้ยหรือตุ๊กตาก็จะเป็นแบบตุ๊กตาสัตว์อะ ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาอะไรไปตามเรื่องลูกเป็นยังไงเราก็เอา happy เดี๋ยวอีกนาน
ทำเอาขาเผือกหูผึ่งเป็นแถวเมื่อจู่ๆคุณแม่เบนชลาทิศนักร้องขวัญใจชาวสีม่วงก็โพสต์ข้อความเด็ดใน Facebook ส่วนตัวหลังประกาศจบสัมพันธ์รักแบบ3คนเบนจิงโจ้และตั้มเหลือเพียงเบนและตั้มเท่านั้นโดยในโพสต์แม้จะไม่ได้ระบุว่าด่าใครแต่บอกเลยว่าคนถูกด่ามีจุกแน่เพราะแม่เบนกัดสแวะว่าใจเย็นๆเข้าใจว่าจับคนที่เขารวยกว่าได้แต่อย่าเพิ่งอยากอวดรีบเปิดตัวสิเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ว่าต้องคอยแอบไปลักกินขโมยกินกันมาก่อนเขาจะดูไม่งามงานนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนี่หรือจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงของการสะบั้นรักกับหนุ่มจิงโจ้ที่คบกันมานานกว่า10 ปีค่ะ ปรบมือรัวๆให้หนุ่มหน้าใสไมค์พิรัชต์ที่หลังจากเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ดังระดับโลก CAA ซึ่งเป็นต้นสังกัดเดียวกับซุปตาแถวหน้าอย่างทอมครูซ แบรดพิตต์ เอมมาวัตสัน จอห์นนี่เดปและอีกมากมายแล้ว ตอนนี้หนุ่มไมค์ก็ใกล้จะมีผลงานฮอลลีวูดแล้วกับโปรเจกต์หนังเรื่อง The Misfits ผลงานการกำกับของผู้กำกับแอคชั่นชื่อดังเรนนี่ฮาลินค่ะ โดยตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ที่อาบูดาบีสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ซึ่งหนุ่มไมค์ได้โพสต์ภาพข่าวพร้อมข้อความใน IG ส่วนตัวว่าเคยฝันอยากจะเป็นดาราฮอลลีวูดมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งหลายคนก็หัวเราะเยาะ แต่ในเมื่อเราไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นและตั้งใจสักวันก็ต้องมาถึง พร้อมขอเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราพยายามค่ะไมค์พิรัชต์โกอินเตอร์ในฐานะนักแสดงที่จีนมานานร่วม 6 ปี เป็นที่รู้จักและมีฐานแฟนคลับตี๋หมวยมากมายค่ะ มีผลงานการแสดงที่จีนหลายเรื่อง รวมถึงยังคว้ารางวัลมาแล้วหลายเวที อาทิรางวัล Icon of the Year หรือดาราต่างประเทศยอดนิยมประจำปีจากนิตยสารดังของจีน รวมถึงรางวัลศิลปินต่างชาติยอดนิยมแห่งปี จากเวทีเว่ยป๋อแฟนเฟสติวัล 2018 ด้วยค่ะ
ไมค์ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจอะไรก็เป็นไปได้นะคะ ได้เวลาคนชอบจุ้นอย่างหนูเผือกแล้วค่ะอามาเร็วบอกเลยนะคะวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของหนูเผือก เพราะคนที่ดีใจหนักมากก็คือคุณแม่โอปอลปานิสราค่ะ
เผือกร้อนๆมาเลยจ้า ปูเสือราเผือกกันยัง
พักเนี้ยหัวใจหนูเผือกเต้นไม่เป็นจังหวะเลยอ่ะก็เพราะว่ายังฟินกับหนุ่มพักโบกอมอยู่นะสิถึงงาน fan meeting จะจบไปตั้งแต่วันเสาร์แต่หัวใจคนเป็นติ่งมันก็ยังกระชุ่มกระชวยอยู่เลย แต่คนที่น่าอิจฉาสุดในปัตตภีนี้ก็ต้องเป็นคุณแม่โอบโอปอนเนี่ยแหละ ที่รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน fan meeting ได้ใกล้ชิดเห็นทุกรูขุมขนของหนุ่มโบกอม แถมยังได้กอด และโบกอมก็ยังพูดคุยเป็นกันเองอย่างนี้ด้วยอ่ะ
Long time no see, right?
Yeah, I see you 2 years ago. <laughs>
Yeah, I remember.
เอาล่ะ
ใช่
แม่สามารถกลับบ้านได้เลย เอาจริง ๆ แล้ว
ด้วยหน้าที่ของแม่โอบที่ต้องทำนะหนูเผือกก็รับได้อยู่นะ เพราะว่าชีนะ entertain สนุกเวอร์และด้วยแรงที่แม่โอบทุ่มเทสุดใจเนี่ยแหละ ก็เลยได้ข้อความส่งตรงจากหนุ่มโบกอมบอกว่า ขอโทษที่ไม่ได้บอกลา ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง และขอบคุณที่เป็นพิธีกรที่ดีที่สุดในงาน fan meeting ขอบคุณที่ทำให้งานออกมาดีเวอร์หวังว่าจะได้เจอกันอีก ตาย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 เจอช็อตนี้เข้าไป ไม่กรี๊ดทนไหวหรอ ซึ่งแม่อบก็ไม่รีรอตอบกลับไปสิจ๊ะด้วยบอกว่าหนุ่มโบกอมเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็เป็นหนึ่งใน entertainer ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยเจอมา หวังว่าจะได้เจอกันอีก รักมากจากแฟนคลับตัวยง นอกจากหนูเผือกจะกรี๊ดแล้วเหล่าแฟนคลับรวมถึงดารา ก็ดีดดิ้นในความน่ารักของหนุ่มโบกอมเหมือนกัน ดีต่อใจฝุดฝุดหนูเผือกไม่มีข้อความจากใคร มีแต่นั่งมองหน้าสามีมโนไปวันๆเนี่ยสิ